วันนี้ใส่โซ่ครับใส่โซ่ อัดโซ่มาใหม่ครับ
เดี๋ยวคนบ่อยเต็มบาทไปเลยเนาะ
นี่ครับ เจ้าของรถ นี่ผู้จัดการครับ นั้นรองผู้จัดการ
คนละครับ
คนนั้นล่ะ
มือสร้าง
โอ้นายช่างนายช่างครับ
หัวหน้าสร้างไง
นายช่างใหญ่ ป.เจริญครับ ปีนี้ จะได้ เอา1,200ครับ1,200ไร่ โอ้ครับดูวิวครับ สวยครับสวยติดแม่น้ำมูล นำทีมโดยเฮียเดียว
เฮ้ย เฮ้ย
นอนนี่เลย
เฮ้ย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนพวกเปลี่ยน โอ้โห เอาหัวหน้ามาเร็ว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 
ที่บนนัด
ช่างควีช่างควี
เดี๋ยวไม่กูไปแล้วก็ทางเลย
ทางหัวนี่ละ
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูถนัดก่อนเลย
เฮ้ย ขอคือเจ็บขี่เออ
กูจะลบขึ้นกันอัตราวิ่งอีกกัน
เดี๋ยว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  โบโบ โบ
มาตีหลักกันมาตีหลักกัน
อ่า เอาโบ ตายละ
เอามาที่ละไป ที่ไปดู วันนี้นะคุณท่านไหน
ช่างครับ เอ้ย เอา เอ้ย พอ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  บอมานี่